ครับสวัสดีพี่น้อง ที่รักการเลี้ยงวัวทุกท่านนะครับ แล้วก็ พี่น้อง ทุกท่านที่ ทำอาชีพการเลี้ยงวัวนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอนะครับ มื้อเช้านะครับมื้อเช้า เป็นมื้อที่ ก็สำคัญนะครับ <laughs> เรียกว่าเราจัดการมื้อเช้าอาหารวัวอย่างไรดีกว่าเนาะ นะครับ นี่ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะครับ หรือไม่ใช่ดินนะครับ เป็นกาก หมัก เอทานอลนะครับ กากมันสำปะหลังหมักเอทานอล เราจะให้กินทุกเช้านะครับแล้วก็ เมื่อหมดแล้วเราจะให้กินฟางนะครับ เราจะให้กินฟาง นะครับ ดูความ อยากกินของเขานะครับ เราจะให้กินแค่มื้อเช้ามื้อเดียวนะครับ มื้อละครั้งนะครับ ให้กินเท่าไหร่ก็ประมาณสัก15คันรถเข็นนะครับ15คันรถเข็นรถเข็นนึงก็ประมาณสัก40โลนะครับประมาณสัก40โล40บวกนะครับ ถามว่ากินแล้ว อันตรายไหมนะครับกินแล้วจะท้องอืดไหมนะครับขี้เหลวขี้ไหลอะไรไหมนะครับ ตอบเลยว่าไม่นะครับเพราะ เราจะ ให้กินแค่ช่วงเช้านะครับนอกนั้นเราจะเอาฟาง ครับ ให้กิน นะครับฟางก็อยู่ทางนู้นนะครับฟาง เดี๋ยวพา พี่ๆน้องๆเดินชมวัวก่อนดีกว่านะครับ ดำๆนี่เป็นลูกผสมแองกัสนะครับ ตัวนี้เป็นเช็คเกอร์ของเรานะครับ ถามว่ากินหมดไหมเดี๋ยวสักพักก็หมดนะครับเดี๋ยวสักพักก็หมด นะครับไม่เกินสักประมาณไม่เกินสักครึ่งชั่วโมง นะครับถ้าเหลือก็เหลือนิดๆหน่อยๆนะครับ เหลือกันนิดๆหน่อยๆ ครับดูความน่าจะกินของเขานะครับ กากมันหมักเอนทานอลนะครับอาหารลดต้นทุน นะครับ ดูความอ้วนของเขาแล้วกันดูทางหลังนะครับ ว่าจะขนาดไหน ครับนี่ พลังของกากมันหมักเอนทานอล น้องร่ำรวยนะครับ โอเคขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สนใจนะครับโทรสอบถามได้นะครับ V-Cross Farm Suphanburi นะครับ 0912810009 นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ